มาตอบคอมเมนต์นี้ครับ Nest คืออะไรเหรอครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า Nest มันคืออะไรไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์ template สวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับที่ไทม์ไลน์ของเราตอนนี้ครับมีภาพแบบนี้ครับแล้วก็มีเสียงอะไรแบบนี้เพื่อนๆจะมีภาพมีเสียงมีอะไรก็ช่างเยอะแยะขนาดไหนครับให้เพื่อนๆทำการลากคลุมนะแล้วก็คลิกขวาแล้วเลือกคำว่า Nest นะแล้วให้เพื่อนตั้งชื่อไปก็ได้นะตั้งชื่ออะไรก็ได้กดโอเคมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังสงสัยนะว่า Nest มันคืออะไร Nest มันก็คือเหมือนเป็นการจับกลุ่มของทั้งคลิปและภาพเนี่ยให้มันไปอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวนะก็คือไฟล์ไฟล์นี้นะถ้าเกิดเราเข้าไปในไฟล์นี้เนี่ยเดี๋ยวมันคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอไฟล์ที่เราจับเข้ามาอยู่ในนี้นั่นเองนะมันเป็นการเหมือนจับกลุ่มของคลิปของภาพเนี่ยให้มันรวมอยู่ใน Nest นะแล้วเวลาเราจะทำงานเนี่ยสมมุติเรารวมภาพรวมเสียงมาอยู่ใน Nest ตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะซูมหรือเราอยากจะทำอะไรกับคลิปตัวนี้เนี่ยเราก็เหมือนกับทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวอะแต่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยภายในเนี่ยมันก็ยังมีคลิปที่เรียงต่อกันนั่นเองนะมันก็เหมือนกับเป็นการจับรวมหลายๆตัวเนี่ยมารวมอยู่ในตัวเดียวให้มองเห็นเป็นตัวเดียวนั่นเองนะก็เหมือนกับแบบมองเห็นเป็นคลิปนึงไฟล์นึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วกันนะเผื่อบางทีเนี่ยไว้ต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะนะการ Nest นะเพื่อนๆลองเรียนรู้เรื่องการ Nest ไว้ก็ดีนะแบบทำงานหรือมีหลาย layer หรือมีอะไรเงี้ยเรากด Nest ให้มันอยู่ layer เดียวเนี่ยมันก็จะได้ดูไม่รกนะมันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยมันมีหลายประโยชน์มากๆนะการ Nest นะมันก็แล้วแต่งานแล้วแต่ความถนัดของเราอะไรเงี้ยสมมุติบางทีเนี่ยเราใส่ไฟล์ lower third หรือใส่อะไรเยอะมากๆอย่างเงี้ยเราอยากจะรวมให้มันอยู่ใน layer เดียวเนี่ยเราก็ Nest แค่นั้นเองนะ